สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Line Rangers นะครับ วันนี้ก็จะมาแลกในส่วนของ ร้านค้ากิลนะครับ เอากบม่วงนะ ตอนนี้ผมมีเพชรม่วงอยู่ที่ 710,000 กว่านะครับไปแลกไป ดาวมีอยู่60 เอ้ย73 นะ ถ้าไปแลกตัวนี้ใช้ 60 นะครับ เราก็มาแลกไปขอแคปหน้าจอนิดนึงนะครับ โอเคแลกไป ซื้อเรียบร้อยนะครับ โอเค อันนี้ซื้อได้เดือนละ1ครั้งนะครับ โอเค ได้ละ นี่ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ได้มาละ มีอะไรบ้าง ตอนนี้สะสมกบดำไว้ก่อนนะ ไต่หอคอยผมก็ ยังไม่ได้ไต่นะครับ เดี๋ยวดูกบดำก่อน น่าจะมีประมาณ9ตัวนะ นับไปก่อน9ตัวนะ รวมหอคอยอีก 1ก็จะเป็น10ตัวนะ ยังไม่ได้ไต่นะครับ โอเคครับ แรก เป็นตัวแรกนะครับ ในส่วนของกิล ก็อย่าลืมเข้า ไปบอกกิลกันนะครับ มันก็ มีอยู่นะ อันนี้มันเริ่มไปแล้ว ตั้งแต่4ทุ่มขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาตีทีหลังนะครับ ถ้าเรามาเล่นทุกวันเนี่ย อย่างน้อยมันก็มีภารกิจให้รับนะครับ ในส่วนของ ตรงนี้ อยู่ไหนเนี่ย นี่นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนใหม่ละ ตี1ครั้งได้2ดาวนะครับ ถ้าตี3ครั้งได้3ดาวนะ แต่ก่อนนี้มันจะมีอยู่ที่ ตี3ครั้งแล้วก็5ครั้งนะครับ โอเค ก็มีการเปลี่ยนใหม่นะ วันนี้ก็มาฝากเพียงแค่นี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ